มาในเบรกสองนะครับไปตามเรื่องราวของฟุตบอลอาวุโสกันนิดนึงนะครับจัดกันที่ซอยมิตรทีนนะครับโดยชมรมฟุตบอลเพื่อนอัยการนะครับมีทีมดังๆมามากมายนักเตะเดินสายระดับประเทศนะครับทีมที่ตกในรอบรองนะครับนั่นก็คือทีม We Build In นะครับแล้วก็ทีมนะโมนะครับสองทีมนี้ก็มีนักเตะดังๆนะครับแต่ว่าตกรอบรองชนะเลิศครับ
ครับผมวันนี้ ก็ยินดีนะครับได้ส่งทีมนโม เอฟ ซี ทีมน้องใหม่เข้ามาร่วม สนาม ลีกอัยการนะครับของพี่ต้นเราก็สนุกครับวันนี้เล่นกันสูสีก็เราก็ยัง ยังเป็นทีมน้องที่ยังแข่งไม่พอนะครับยังยังมายังมาขี่พี่เขาไม่ได้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่ ที่ที่ช่วยสั่งสอนวันนี้ขอบคุณพี่ชวลิตด้วยที่มาถ่ายทำรายการให้สนามแห่งนี้ นะครับมีความสุขมีความสนุกกันต่อๆไปนะครับพี่ครับขอบคุณครับผม
ประทับใจครับและที่ได้มาร่วมในรายการของฟุตบอลอัยการครั้งที่หนึ่งที่ได้มีส่วนร่วมได้ส่งมาจากสมุทรปราการทีมวีวินครับ
ทีมนี้เป็นชื่อทีมจากไหนครับพี่
จากผม ทำงาน built-in ตกแต่งบ้านก็เลยมาส่งเล่นกีฬาทุกที่และการกุศลแล้วก็รายการพิเศษพวกนี้แบบนี้ครับผม
บิวอินนี่คือเป็นร้านเราเอง
ครับผม
อ่ามีทำอะไรบ้างโปรโมทได้เลย
อ๋อทำงานเกี่ยวกับพวกตกแต่งบ้าน built-in ตู้เสื้อผ้าชุดทีวีครับผม
โทรศัพท์
ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ดครับวีวินครับ
รอบเมื่อสักครู่มันเป็นยังไงวิเคราะห์ดิ
อ๋อรอบเมื่อกี้ครับก็ผิดพลาดนิดหน่อยเล่นกันดีแต่พอดีผู้บาดเจ็บตัวหลักเราบาดเจ็บนิดนึง ก็เลย เสมอ
ก็คือสุรสุรพันธ์ไม่ได้ลงเหรอ
อ่าครับพอดีติดไปสอนบอลสอนบอลก็เลยตัวก็เลยไม่ไม่สมบูรณ์นิดนึงครับ
ขอบคุณพี่อัยการหน่อย
ขอขอบคุณท่านอัยการนะครับที่ได้จัดบอลดีๆให้ เราได้มาเล่นกันขอขอบคุณมากครับผมโอกาสหน้าคงจะได้เล่นอีกครับ
การเล่นฟาวขึ้นมาถึงเข้าท่านก็ไม่ได้นะครับ โอ้แม่นด้วยครับ
มาดิเสาไกล
ด้วยโอ้โห
ไม่ให้
นะครับ
ยิงอัดเข้ามาดิ
แมนเอา
ไม่ทันแล้ว
ยังอยู่
ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว
รองชนะเลิศการแข่งขันนะครับได้แก่ทีมแรนยูไนเต็ด
ครับในนามรันยูไนเต็ดนะครับวันนี้ก็มีความสุขแล้วครับก็สนุกสนานครับฟุตบอลดีๆนะครับวันนี้ที่สนามอัยการนะครับต้องขอบคุณนะครับ ท่านอัยการบวรนะครับที่จัดฟุตบอล ได้สนุกมากครับวันนี้ถือว่าทีมรันยูไนเต็ดมาถึงรอบชิงก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอให้จัดฟุตบอลรายการดีๆอย่างนี้ตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับ
ยิบระยับเลยนะครับลมลุกคุกคานแต่จะยิงเข้านะ นะครับเก็บภาพที่สวยครับเก็บภาพที่สวยนะ
ขอขอบคุณนะครับ รายการที่ท่านรายการจัดนะครับ ก็มันดีสนุกดีนะครับ ได้ออกกำลังกายกันนะครับ ขอบคุณครับ
รองแชมป์ฟุตบอลรายการนี้นะครับก็เป็นรันยูไนเต็ดนะครับรวบรวมนักเตะที่มีฝีเท้า อาวุโสระดับประเทศนะครับแต่ก็ได้แค่รองแชมป์นะครับแชมป์นั่นก็เป็นทีมเพื่อนเพนะครับก็มีนักเตะดังๆมากมายนะครับอย่างเช่นพิพัฒน์ต้นกัญญาชัยวัฒน์นาคเอี่ยมนะครับก็โอ้โหหลายคนนะครับก็เดินสายระดับประเทศนะครับในรุ่น สี่สิบ ปีบวกนะครับในส่วนของประธานจัดการแข่งขันก็คืออัยการบวรนะครับก็ขอบคุณหลายๆฝ่ายครับ
นะครับก็จะได้มีภาพสวยๆแล้วก็เป็นสกู๊ปนะครับ จบลงด้วยดีนะครับสำหรับรายการนะครับฟุตบอลที่สนามเพื่อนอัยการนะครับ บี พี สิบสอง ทีมมาร่วมทำการแข่งขันที่นี่ก็ถือว่าเป็นรายการที่ใหญ่พอสมควรนะครับถ้วยก็สวยเดินสายกันมานะครับจากทุกสารทิศนะครับ นักเตะแต่ละคนมานี่ดีกรีทั้งนั้นนะครับอดีตทีมชาติไทยนะครับสโมสรดังๆมาร่วมก็โอ้หลากหลายครับเช่นพิพัฒน์ต้นกัญญา สนองชัยประโคนนะครับสุรพันธ์บัวพรมนะครับ คณิสรสุกินพันธ์ประภาสก็มานะครับหลากหลายวันนี้มาเจอกันที่นี่ครับโอ้เป็นการรวมดาวดังในอดีตนะครับที่มีโอกาสนะครับได้มาร่วมรายการนี้ครับการจัดครั้งนี้ก็จบลงด้วยดีนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับขาดตกบกพร่องยังไงฝ่ายจัดก็ต้องขอนะครับ ทานอภัยมาณที่นี้นะครับมีโอกาสนะครับเราจะจัดที่สนามแห่งนี้ อีกครั้งหนึ่งในฟุตบอล วี พี มันก็เป็นเลทสี่สิบ นะครับสี่ห้า ห้าสิบนะครับมีเลทนะครับเพราะฉะนั้นครั้งต่อต่อไปเดี๋ยวจะ ได้แจ้งให้แต่ละทีมได้ทราบนะครับด้วยความขอบพระคุณนะครับทุกทีมที่มาร่วมการแข่งขันขอให้เดินทางกลับ โดยสวัสดิภาพเดี๋ยวพบกันครั้งต่อไปครับผมสิบสองทีมนะครับ วี พี วันที่เสาร์ที่หกที่เจ็ดนะครับ พฤศจิกายนที่สนามเพื่อนอัยการครับหก เจ็ดนะครับเสาร์อาทิตย์สองวันจบลงแล้วครับจบลงด้วยดีนะครับต้องขอบคุณทุกฝ่ายนะครับขอบคุณทุกทีมงานที่มาร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ครับขอบคุณครับถ้วยใบนี้เป็นถ้วยของท่านสสนะครับท่านไม่ประสงค์ที่จะออกนามนะครับอยู่ที่ทางพัทยาทางชลบุรีนะครับถ้วยใบนี้มาจากญี่ปุ่น นะครับเป็นถ้วยที่สวยมากนะครับท่านเขานำมาจากญี่ปุ่นนะครับโดยการประสานงานของพิพัฒน์ต้นกัญญานะครับถึงได้มีถ้วยใบนี้นะครับในรายการฟุตบอลดีๆแบบนี้ที่ทุกคนต้องการนะครับไว้เป็นที่ระลึกที่สนามแห่งนี้นอกจากการจัดการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ก็จะมี academy นะครับสอนฟุตบอลเด็กโดยโค้ชต้นนะครับพิพัฒน์ต้นกัญญาอดีต กองหน้าทีมชาติไทยนะครับเป็นหัวหน้าสตาฟโค้ชสอนพร้อมกับทีมงานสตาฟอีก สามสี่ ท่าน ที่นี่นะครับทั้งแปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ขวบนะครับที่สนามเพื่อนอัยการแห่งนี้เปิดสอนครับผมยินดีครับถ้าท่านใดสนใจจะจะฝากลูกหลานมาเพื่อ ร่วมนะครับมาฝึกวิทยายุทธกับโค้ชต้นพิพัฒน์ต้นกัญญายินดีครับ
นั่นก็เป็นประธานจัดการแข่งขันนะครับ ก็คือท่านอัยการบวรนะครับ สุดท้ายเลยครับแชมป์รายการนี้ก็คือทีมเพื่อนเพ นะครับในกลุ่มของพี่ๆทนายนะครับ ก็ถือว่าเป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับ แต่ก็รักษาแชมป์ในครั้งที่หนึ่งไว้นะครับนำทีมโดยพิพัฒน์ต้นกัญญาชัยวัฒน์นาคเอี่ยมนะครับล่ำลากับบรรยากาศที่เป็นแชมป์ของเพื่อนเพ วันนี้พี่เชาไปก่อนครับ กับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้
เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชน
กราบขอบพระคุณนะครับทั้ง สิบสอง ทีมที่เข้าร่วมแข่งขันแดนการ์เด้นเพื่อนอัยการครับในครั้งนี้นะครับซึ่งเราจะทำเป็นประเพณีนะครับจะจัดทุกปีประมาณเดือนไปปลายปีพฤศจิกาครับที่สนามบอลเพื่อนอัยการครับขอบคุณทุกฝ่ายนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามการแข่งขันรายการนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ ทีมที่เข้าร่วมแข่งขันทุกทีมนะครับ และก็สมาชิกทุกท่าน และก็เจ้าภาพ ท่านอัยการบวรโยธคง ที่ได้จัด ฟุตบอลในครั้งนี้พร้อมกับโค้ชต้นของเราครับพิพัฒน์ต้นกัญญาเพื่อนเพ เอฟ ซี ครับขอบคุณครับ
ได้แก่ผู้รักษาประตูทีมเพื่อนเพ
ครับผมก็มาเล่นครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ดีใจครับผม ที่ คว้าแชมป์ครั้งแรกครับผมขอบคุณทุกคนครับผมที่ให้ผมมาเล่นด้วย
ไม่มีใครเถียงเลย
ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล สุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนัง คือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ ยิง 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 ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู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 เพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กู เด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล สุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใจอยู่นะ